เจ้าเมือง อยากเล่นเหรอ โอเค สุดหล่อเขาบอกว่า วันนี้เขามากรุงเทพจะมาเล่นเครื่องเล่นนี้ละ เสียวไหม เสียวไหมลูก เอออยากเล่นวันนี้ อ่า เดี๋ยวเจ้าเมืองได้เล่นนะครับ เป็นไงสมใจอยากครับเจ้าเมืองกำลังเล่นอยู่นะครับ เขาชิลมากเลยครับวันนี้เขาชิลมากเลยครับอ่า เขาชิลมากเลยครับ วันนี้เจ้าเมืองโตแล้วโอ้สบายสำหรับเขา อ่าสบายมากสบายมากสำหรับเขา ชิลๆครับชิลๆนี่สุดหล่อว่ะป้า จามินเตรียมด้วย ล็อกไว้ลูกล็อกไว้ล็อกยาง อ้าวเขายังไม่ไปเลยบอกมือดิ เจ้าเมืองบอกมือดิลูกเอ๊ะมินบอกมือดิลูกบ๊ายบาย เจ้าเมือง จามิน เจ้าเมืองบ๊ายบาย สนุกไหมลูกสนุกไหมมินสนุกไหมยังอ่าวันนี้เสร็จแล้วโอเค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 ไปไปไป อ่าล่องแก่งเจ้าเมือง เจ้าเมือง จะทำอะไรเล่นล่องแก่งเหรอ เล่นล่องแก่งโอเคมิน จามิน จามิน จะทำอะไร
มาเล่นเรือ
มาเล่นเรือ อ่านว่าอะไรลูก เจ้าเมืองอ่านว่าอะไร พี่เมือง รถไฟฟ้าน่ากลัวกว่าไหม ใช่ถามพี่เมืองดิ มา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 นี่มามามา มานี่มานี่มานี่จะกลัวทำไมลูกสนุกจะตายอะไรนะ โอเคเดี๋ยวซื้อตุ๊กตาตุ๊กตาให้เลย อ่าจะกลัวทำไมลูก เจ้าเมือง เย้ พี่เมือง บ๊ายบาย ไม่เห็นน่ากลัวเลยพี่มินกลัวนะ เจ้าเมืองชอบมากเครื่องเล่นนี้ โอ้โหคนไหนชอบเครื่องเล่นนี้มากเลย เป็นไงนั่งหน้าเลยอย่างไง เจ้าเมืองนั่งหน้าเลยอย่างไงลูกโอ้โห สุดยอดเลยไม่กลัวอะไรเลยยอดจริง ตอนนี้รถไฟสายของคุณเจ้าเมืองเดินทางมาแล้วนะครับ ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนแล้วครับตอนนี้อ่ามาแล้วเขาอยู่นู่นเลย รถไฟเข้ามาแล้วครับ รถไฟกำลังมาแล้วครับ รถไฟกำลังมาแล้วครับโอ้รถไฟสายคุณเจ้าเมืองเหรอครับลูก โอ้ ไปละ รถไฟของคุณเจ้าเมืองมาแล้วครับ เจ้าเมือง เจ้าเมืองโบกมือหน่อยอ่ารถไฟของคุณเจ้าเมืองมาแล้วครับ เหลือเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งนะอย่าเอาขาลงอย่าเอาขาลง